คำเตือนวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่รุนแรงเด็กที่อายุไม่ถึงสิบแปดปีไปเรียกพ่อแม่มานั่งดูหรือถ้าจะดูก็ดูถ้าไม่อยากดูก็ต้องดูกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมได้กลับมาเล่น SCUM แล้วนะครับผมผมจะลองมาไขบ้านนี้ดูว่าฝีมือการไขของผมนั้นยังอยู่ระดับเดิมหรือไม่ก็ฝากเพื่อนๆให้กำลังใจผมด้วยการกด Subscribe กดถูกใจและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับแล้วไปดูคลิปกัน Let's go
อยู่นะที่หน้าประตู
คิดมากกันแล้วเหรอพี่
คิดแล้ว
งานไปจ้ะ
มีเสียงคนเดินปะ อย่าเดินอย่าเดินเยอะ
นี่
ไม่ได้ยิน
โอ้โหเสียว ไม่วางระเบิดกันเลยเลยพวกนี้เนี่ย
มันเพิ่งมาทำหรือเปล่า
อ่า
ไปเลทใครเขา
หลุดหนึ่งหลุดหนึ่ง
เงียบกิ๊บ
ไหวแท้ แล้วพี่ดำ
หลุด
อ่านคลิปหน่อย
วิ่งทั่ว
สอง
เด้อพี่
เลย
อ่านแล้ว
อยากอยากดูซ้ายไง
เสียวโดนระเบิดเลยดิวิ่งแบบพลาดเลย
โอเคโอเคนอนละ
หลุดสาม
เฮ้ยของแท้เปิดประตู ไอ้เหี้ยมีกระแพงอีกขั้นหนึ่งพี่การ
ก็สองชั้นไง
อืม
มันทำประตูตรงประตูเลยเหรอ
พี่แว่นถอยไปเลยเดี๋ยวโดนระเบิดเผื่อมีเคมอ
เอาเน็ตเอาเน็ตเคลียร์ไปก่อนพี่มีมีเน็ตป่ะ
ไม่ต้องเนตไม่ต้องเนต
ไม่มี
มันไม่มีช็อตไฟฟ้าเหรอ
โอ้ยมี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 ระเบิดเดี๋ยวผมเคลียร์ก่อน
เอาเน็ตเคลียร์ เดี๋ยวไปดิเดี๋ยวไปชนนะ
ยิงยิงยิง ยิงยิงเลย
ยิงไม่ได้เหรอ
ยิงได้ มันระเบิดอะไรระเบิดอะไร
ระเบิดหายระเบิดหายระเบิดเด้ง
ฝั่งพื้นนะ
ไม่ฝังไม่ฝัง
แต่หายไปแล้วนะ
แล้วมันไม่ระเบิดเหรอ
หายไปแล้ว
เออไม่ระเบิดวะ
ไม่ระเบิด ไม่ระเบิดหายไปแล้ว
เอ้า คอมไมล์ปกติมันเด้งขึ้นมันจะระเบิดนะ
ไม่ระเบิดพี่หายไปแล้ว เสี่ยวแม่งฝังอยู่ตามใต้ผา
ใต้ลมผ้า
โอ้เจอแล้วเจอแล้วเราแม่งฝังอยู่ข้างหน้า
มีลมผ้ากากเกลื่อนตามตาม
ไม่ใช่ไม่ใช่ใต้ใต้ร่มอะไรวะใบไม้
นิ้วมือนิ้วเท้า
เคลียร์เคลียร์เข้ามา เคลียร์เคลียร์เคลียร์
อันนี้ กดมันยังไงนะเราถ้าหมดเวลาเลทก็ต้องออกเนี่ยเหรอหรือว่าถ้ายึดธงได้
ใช่
เกมทงได้เกมทงได้หนึ่ง
อะไรยังไงนะ
เที่ยงคืนก็
ชั่วโมง
เคลียร์ถึงได้หนึ่งชั่วโมง
เก็บธงแล้วก็เฝ้าเหรอ
ใช่
อืม
ห้ามมันมาเทคคืนใช่ปะ
การ
เทคได้ดิ เทคได้ก็จบ
พี่แว่นพี่แว่นอาชีพไปป่ะนะ
อ๋อ
มันคงไม่ได้เคลียร์พุ่มไว้ใช่ไหม
โอ้มันนอกเขตธงอยู่ของศิลป์มันวางไม่ได้ มันไม่เฝ้าบ้านกันสักคนเลยไม่ใช่ไปบ้านเราบอกพี่ดำเมื่อกี้มันอ้อมหรือเปล่า
ไม่ถ้าถ้าไปบ้านเราน่าจะมีระเบิดบ้างแหละ
อ๋อใครใครวางไม่ใช่พี่น็อตวางเหรอ
ระเบิดบ้านเราเต็มเลย ผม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 วางคนเดียวหมดเลย พี่น็อตน่าจะมาวาง
อ่าเสียงอะไรมันกระตุกอ่ะ
รถใหม่แล้วเหรอ
<laughs> ไม่ยังไม่ได้โหลดโหลดใหม่ไม่น่าทัน ต้องไปทางไหนถึงจะไม่มีระเบิดนอกบ้านเนี่ย
ไม่รู้
คิด W บ้านนั่นแหละ เออ ไปทางขวาหน่อยทางนั้นยังไม่ได้วิ่ง ทางขวา เออแล้วก็ตรงเข้าประตูเลย
ตรงเลยตรงตรงมาเลย
รอข้างนอกแล้วกันเผื่อมันมา
เปี่ยมท้องฟ้ามันสว่างแล้วเห็นพี่
โอ้ยบักควย
อ่ะชั้นในคือนานแท้
เอ้าพี่ พี่การอยู่ไหนวะอยู่บนเขาเหรอ
ใช่ ไม่มีใครเฝ้าเลย
ไม่มีเงียบกิ๊บ
มันจะไม่ได้ยิงเด้ต้องเหยียบ
มีระเบิดขวดอยู่ซ้ายมือพี่ดำเห็นปะ
เออเออใช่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 
อย่าไปวิ่งเหยียบนะ
ไม่แปลของไข่แป๊บ เบิร์ด
เอา
แป๊บนึง
โลกโลกโปร่งโปร่งโปร่ง หน้าบ้านมีไหมหน้าบ้านมีไหมหน้าบ้านไม่เห็น
ไหนไหนไหน
โอ้โหดูมันเขียนชื่อดิ
ไปประตูขวาไปประตูขวานี่ไง
เขียนว่า
นี่ประตูนี้ประตูนี้ประตูนี้
บริษัท
ไปประตูไหน
นี่ประตูนี้ตรงตรงมาตรงมา วิ่งเลยโป่งเลยโป่งโป่งโป่ง
ไม่มีระเบิดแน่นะ
เซลเซลมีกล่องเซล
ไม่มีเออเดินมา
เซลมีอะไรวะ
เดินมาเดินมา
กล่องซ่อม
มาน้องปานมา
เฮ้ยมันโดดร่มปะวะ
ป่านมาเหรอไปช่วยหน่อย
ตรงไหนตรงไหน
ตรงได้เลยปะเนี่ยพี่
ตรงเลยตรงเลย
ไหนน้องสีมันโดดร่มไหนอ่ะไม่เห็นพูด
พี่ดูของในกระเป๋าดิ
ไกลอยู่ ตรงไปเลยใช่ไหม
มีอะไรอ่ะ อุ้ยไอ้เหี้ยของเลดเหรอ
จะได้อยู่นะ ไม่ใช่ของไปจะไปขายกล่องมันชื่อเซลล์อะ
เบียร์
พี่ดำพี่ดำดูหน่อยพี่ตรงได้เลยไหม
ตรงมาตรงเลยตรงเลยครับตรงเลยครับตรงมาหาพี่เลย
รีบขึ้นไป
โอเค
คุมบนหลังคาหอคอยให้ได้ก่อนนะ
น่ะไอ้ทิศนั้นน่ะเห็นมีโดดมีเห็นร่มอยู่
ที่ไหนล่ะ
N N เนี่ย
อ๋อ
แป๊บนึงส่องเกง
การดูไว้ด้วย
ดูให้
ในแดงก่อน พี่รถในนี้มีไขควงเล็กไหมไขควงแดงกับ แอดวานซ์สิบ
เยอะมาเยอะมา
ประมาณ N
ห้าทับหก
มามาไหมพี่
P ประมาณ N P
กล่องเซลล์อะหยิบไปเลยพี่อะพี่จะได้เห็นนั่น
รีบไปคุมข้างบนให้ได้ก่อนตอนนั้น
รอเปิดไปแล้ว
ไปไปไป
ป้ายมันโคตรใหญ่
เอาไหมพี่เอาไหมพี่
ทุบเตียงทุบเตียงทุบเตียง
รถดึงเอาในกล่องเซลล์เลยอยู่ประมาณกลางๆกล่องอะ
กลางกลางกล่อง
เตียงพังหนึ่งตัว
ถูกแล้วเหรอ
ทุบแล้วทุบแล้ว
ใช้ระเบิดยังไงวะเกมนี้อ๋อเจอแล้วอ้าวไม่ใช่
พี่ไปมาขายที่ต่อ
ทำอะไรกูเนี่ย ของยัดเลยกู
ที่มันใช้ชอบใช้ล็อกนี้กันวะ
ระเบิดใคร
ผมผมสโมก
การดูข้างนอกหน่อยเด้อ
เดี๋ยวเช้า
ครับสี โอ้ยเฮียไขควงฟูวับ
เราใส่ล็อกลอยไม่ได้
หลุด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 
ไปวิ่งวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นวิ่งขึ้น
เปิดออกเปิดออก
มันใส่ล็อกอะไรกล่องเหรอ
เปิดออกเฮ้ยคนคนชุดส้ม
นะ ข้างนอกเหรอ
ตาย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  S S C O
S S C O
แต่ว่ามันเกิดเตียงที่บ้านเหรอรีบพังเตียงมัน
ที่อะไรอะ ที่ข้างหน้ามันอะ
ชื่อตี้มัน เอส ซี โอ เหรอพี่รถ
ใช่ ไปตู้ไหนก่อนวะไอ้เฮีย เยอะจัด
รีบหาเตียงก่อนไม่มี Barrett เนาะเอ้ยผมมี
เฮีย
nade ด้วยว่ะ อ่าเราจะเดี๋ยวแบกกล่องในนี้ก่อนแบกไม่ได้ด้วยกล่องล็อกแบกไม่ได้เหรอ
เอ๊ะใครเกิดข้างนอกอ่ะ
ศัตรูศัตรูศัตรูไม่มีคนตายตอนนี้
โอเคโอเค
พี่ยิงเลย
มี Barrett ปะเอา Barrett ยิง
ผมไม่มี Barrett อ่ะผมมีแต่ grenade
แค่นี้แค่นี้ก็ได้
หาอยู่หาอยู่แม่งเอ้ย
กี่ลูกวะ
ทิศ N W บ้านนะคน
มาใกล้ผมนะผมจะดึง nade นะ
โอเคโอเค
เคพี่ เอ็น ดับเบิลยู
มันไม่มีปืนมันตัวโล่ง
อืม
เอาตัวโล่ง
ไอ้แตกแตกแตกเตียงหาย
แต่
สวยสวยสวย เหยียบตู้แม่งมันใช้นี่อีกแล้วอะอะไรวะ ไอ้
ล็อก
ล็อกอยู่
ล็อกล็อกหมุนอะ ถ่ายรูปไว้ก่อน
เดี๋ยวล็อก
ไม่ให้มันคือมันเข้าบ้านมันเข้าบ้านทิศ N เข้าบ้านทิศ N เอามาหน่อยเอาหน่อยประตู
เห็นเข้าบ้านดิ ตกใจหมดเลยเหยียบ
ใครระเบิด
นี่ไง
ระเบิดผมเหยียบระเบิด
มายิงมา
เฮ้ยระวังนะพี่มันจะมีปืนผมนะ ลงมาดูหน่อย มาดึงปืนเข้าไปไว้หน่อยหน้าประตูอะ
N ทิศ N มันกำลังมันเข้าไปแล้วมั้งเนี่ย
เปิดเข้ามาชั้นนี่แล้วแต่ว่าชั้นในยังไม่เห็น
ดักไว้ดักไว้
นอกบ้านมันน่าจะไม่มีปืนแต่มันจะเอาปืนผมอะ
อยู่นอกบ้าน
เข้าไปแล้วใช่ปะ
ประตู
เปิดประตูอะ
อืม
เดี๋ยวผมดักดักดักบันไดฮะ
พี่พี่เปิด
เอ้ยไม่มันโดดจาก
เหมือนห้อง
ดักบันไดฮะ
หลังคาไป
เหมือนห้องธงปะวะ
เอ้ยมันมีปืนนะมีปืนนะมัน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  เดี๋ยวระเบิด
เอ้า <laughs>
มันเอาปืนจากป้อมไปมันจะกำลังจะเข้าไปหาเราล็อกประตูด้วยระวังไว้
เอ้ยข้างหน้านั้นใครอะ
ศัตรูศัตรูยิงเลยมันจะเก็บปืนผม
โอ้ยิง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 
แม่งเอ้ยมันลุกเร็ว
สองตัวแล้วนะ
อืมไม่โดนไม่โดน
เป็นอะไรกับระเบิดวะ
เต็มเลยวิ่งมาเต็ม
เล่นอารีนาก็โดนแต่ระเบิด
เต็มเลยมาเลยเต็มเลยสองตัวซ้ายขวา ตินตินติน ตินเดี๋ยว ล็อกประตูอีกทางไว้ ทางขึ้นอ่ะมีทางขึ้นอีกทางปะ
ตาย
สวย
หัวโล้นปะ
มันเก็บปืนผมไปใช่ไหมพี่กัน
น่าจะใช่นะมันนอนศพรถไป
เสียงเสียงเสียงรถเสียงรถเสียงรถ
มองไม่เห็นว่าระยะมันไกลรถอ่ะ
รถที่ไหนพี่ดำ
ที่เอ็น ที่ ดับเบิลยู
W แล้ว W ก็ฝั่งพี่การดิ
พี่แม่ขึ้นไป
ไม่เห็นนะ
เอาเหรอ
ฝั่งค่ายทหารดิถ้า W
ใช่ใช่ค่ายทหาร ไม่อยู่อยู่บ้านให้ลงพิษหมดแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
พี่แม่ขึ้นขึ้นได้ปะหรือว่ามีล็อกอีก
เฮ้ย อ่ะไม่เห็นว่ะไปเลยเข้าไปเลย
ผมหน้านี่มาเชเต้หน้าบ้านเนี่ยพี่พี่กัน
อ่าอ่าฮะ
มันเอาปืนไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมันตายแล้วแหละเราเสียงยิงแล้วเนี่ย
เฮ้ยไขควงหมด
อีกตัวดิ มันมีอีกตัว
เอา
ไอตัวเสื้อเทาอ่ะตายแต่ว่าตัวเสื้อส้มไม่เห็น
ฝากหน่อยฝากหน่อยนะ
เออเออ
เสื้อเทาอะแหละเอาปืนรถไปไป
เดี๋ยวไปเอาของไข่แป๊บนึง
แล้วก็เสื้อเทาเข้าทิศเอ็น
เสื้อเทาตายแล้วพี่
ผมรู้แล้วธงอยู่ไหน
เสื้อส้ม
อุ้ยอุ้ยใครยิง
เฮ้ยโทษโทษพี่ตกใจ
ใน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 ศพในศพในศพพี่มีมีเข็มในศพเอ้ยในกระเป๋าพี่มีเข็มมามาชุบหน่อย
ต้องเคมนี่ก่อนปะ
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ไม่ฉีดเลย
ในในกระเป๋าเมื่อกี้ที่พี่วางอ่ะมีเข็ม อะไรเดินชนหน้ายิงกูเฉย
เรียกรีเฟกวัยรุ่น
<laughs>
เราตกใจไงใส่กันเลย
ดีแล้วดีแล้วรีเฟกวัยรุ่น
เร็ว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 
ไหนพี่วางกระเป๋าไว้ไหนอะ
วางไว้ตรงข้างข้างดำป่ะเมื่อกี้
อยู่นี่ นี่
หรือข้างใคร
เผานี่เลยครับ ใครเปิดประตูวะ
น่าจะมันหรือเปล่า
อยู่บนหัวเราอยู่บนหัวเรา
เร็ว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 
เสียงใครวิ่งมาทำไมอ่ะ
ผมผมอยู่ข้างนอก
เฮ้ยโดนล็อกแล้ว ประตูเนี้ย
ไม่อันนี้มันอีกฝั่งหนึ่งไม่เหรอพี่
ไม่ใช่ประตูที่เราเข้ามาปะ
ไม่ใช่อีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ไม่โดนไม่โดนดูดีๆนะอย่าเพิ่งยิงกันนะ
ดูชื่อดีๆนะไม่ใช่ <laughs> โผล่พรวดมายิงกันอีก
ไอ้ฝั่งนี้มันเปิดมาผมเลยกดมันประตูมันเลยคาไว้เนี่ย แต่ผมถอดล็อกแล้ว
ชั้นนอก อยู่ชั้นนอกกระบะเปิดประตูเข้ามา
ปิดประตูปิดประตูให้เปิดมา
ลงทางไหนวะ
วิ่งไปซ้าย
ประตูแม่งโคตรเยอะเลยไอ้เหี้ย
ก็เพอยู่เลย
เออเยี่ยบ้านไม่โคตรโคตร
มันไม่ใช่บ้านเราเราจำไม่ได้ <laughs> มันไม่ผิดมันไม่ผิด
แตก
อะไร
มันก็ติด มันกำลังสร้างเตียงทิศเอสบ้าน
รอมันแล้วพี่
ในป่า
รถจากไหนยิงวะ
จากไหน
อ้อมเหรอ
ข้างในเหรอ
ไม่รู้ ข้างในนี่แหละใกล้ๆเลยแต่ไม่รู้ตรงไหน
อุ้ยโอ้โหเฮียโดนยิงสองอ่ะ
อืม
คนโดดร่มดีเอสนะ พี่โอระวังซ้ายมือยิงผมเมื่อกี้ล่าสุด
ตาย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 
สวย
สวยสวย
เก็บปืนเก็บปืนป๊อป
ข้างบนชามอีกป่ะพี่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 การ
ไม่ครับไม่เห็นครับ
ข้างบนตายแล้วเหรอพี่กัน
ตายแล้วแล้วมันไปยังไงตัวข้างนอกปะ เหมือนตัวข้างนอกวิ่งขึ้นไปข้างบนเมื่อกี้
เสียงวิ่งนอกบ้านอ๋อพี่ป๊อป
ลองทิศเอสเด้อสองตัว
เดี๋ยวโดดร่มมา ผมไปดูทีเด็ดให้ข้างนอกอะ
ได้ได้
แต่มันไม่มีปืนหรอก วิ่งตัวเปล่าที่เห็น
ตัดกำลังมากัน
หาห้องห้องห้องส่งให้เจอก่อนห้าทุ่มเที่ยงคืนเด้อ
ไม่มีประตูกี่บาน
ไม่ มีพี่เจอห้องธงเอาไหม นี่ไง
ไหนอะอยู่ไหนอะ
ยึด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 
เนี่ยตรงกลางเนี่ย
เอาดิเราต้องเคลมธงก่อนนะไม่ไม่เคลมธงเราอยู่ไม่ได้นะห้าเที่ยงคืนเที่ยงคืนอ่ะ
ชั่วโมงหนึ่งว่ะเฮ้ยมีคนทิศเข้าทิศไอพี่โรดเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่อยู่ในห้อง
ผมนะนี่ผมนะสะพายกระเป๋า
นอกบ้านอ่ะ
ไม่ใช่
เนี่ยสะพายกระเป๋าผมกระโดด
อ๋อข้างนอกโอ้ยเฮียปิดประตู
เอ้ยเข้าไปแล้วศัตรูอันนั้นน่ะ
เอาไปแล้วอ๋อ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ศัตรูไม่ใช่เขา
เอ้า โอ้โห
มาแล้วเข้ามาแล้ว
แล้วนั่นใคร
มันหลังดูทีเอสอยู่เมื่อกี้
นั่นใครเมื่อกี้
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วมัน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 
อุ้ยเฮียโดนอะไรวะ
ไอ้ผมอันนี้ผม
ก็แล้วเกือบ ดีนะเหมือนโดนอะไรเมื่อกี้บังไว้
โอ้ปืนแจม
เรียบร้อย
ดำใครใครหัวตี้เคมธงหน่อย
มันเข้าไปแล้วนะมันเข้าไปแล้วนะในบ้านนะ
หัวตี้เคมธง
โอ้โหผมตายสองตัวในบ้าน
โอเคโอเคเดี๋ยวล็อกนี่ก่อน
ที่โดนพังเตียงแล้วว่ะ
ฮะเราเตรียมมาอยู่ไหน
ตายตาย
เตียงผมอยู่ใกล้
เอบี พีตาย เอ บี พี ตาย
ไม่สองก็สามพี่ดำมีอีก
อ๋อ
โอเคโอเค
ก็
ดักมุมเมาดักมุมเมาให้พี่รถไข่ห้องตรงไป
เห็นนานนะไอ้ตัวเมื่อกี้ถามว่าพี่โรดเหรอพี่โรดบอกใช่เลยไม่ยิง
ไอ้เหี้ยประตูโคตรเยอะ ไอ้เหี้ยประตูไหนอะ
ใกล้อยู่
ป๊อปมีน้ำมีน้ำประตูตัวหนึ่ง
นี่ใคร ใครเปิดประตูใครปิดประตูวะ
เตียมันเตียมันอยู่ทิศเอสนะตัวหนึ่งอ่ะตัวหัวโล้นอ่ะ จะทำลายหน่อย
ดูผมตัวหนึ่งพี่
แต่มันวิ่งเข้ามาแบบไม่มีปืนอ่ะจากทิศเอสได้คนหนึ่ง
มันเข้าบ้านยากเว้ย
เย้ย
มันติดบันไดบ้านมัน
ปิดประตูไวจังมันเข้าไปแล้วนะเข้าไปแล้วนะทิศ
เพกใครมีใครมีเข็มปะ
W ตัวหนึ่งอ่ะ
ใครมีเข็มปะ
จะเข้าไปตัวเปล่าพี่ดำมีอยู่ไหมเข็มอ่ะ
เลือดตกจะตายผม
มีมี ตายตายที่ตาย
สวย
ตัว
สวย
ใหม่ปะหัวโล้นปะ
ลงรถเข้ามา
ตายตาย
เออ
ไป
ตัวมันอยู่ทิศเอสกันนะ
เฮ้ยเข้ามาแล้วฝั่งผม ผมตาย
เหี้ยละ
ชุบชุบชุบ
โอ้โหแตกไอ้เหี้ย
แกไม่รอดแน่ โอ้โหปืนแจมไอ้สัตว์ ควยเอ้ย
เรียบร้อยแจมหมดบ้าน
หูสองตัวยิงฟรีเลยเมื่อกี้
โอ้ยอะไรตบ
ทำไมปืนแจมบ่อยจังเลย
Oke.